ปูเป้ว่า คุณกรณ์อย่าไปเสียเวลากับนางเลยนะคะ จริงๆเนี่ย มีแค่ปูเป้เท่านั้นนะคะ ที่จริงใจกับคุณกรณ์ โอ๊ยเจ็บค่ะ อ้าวคุณกรณ์ สวัสดีค่ะ นี่ บังเอิญจังเลยนะคะ แล้วนี่คุณกรณ์มาคนเดียวเหรอคะ เยปีล่ะคะ
โทรไปไม่รับสายเลย
ปูเป้ก็เตือนคุณกรณ์แล้วนะคะ เยปีเนี่ยพอเวลาได้ของเล่นใหม่ นางก็จะเทของเก่าทันที คุณกรณ์ไม่น่าไปจริงจังกับคนแบบนี้เลยนะคะ
คุณเลิกพูดจาใส่ร้ายปีได้ยัง ผมถามจริงๆนะ คุณสองคนเป็นอะไรกันทำไมถึงเกลียดกันจัง
ผู้หญิงเนี่ย มันไม่มีเหตุผลหรอกนะคะว่าทำไมถึงเกลียดกัน แค่นั่นเนี่ยทำตัวเด่น คิดว่าตัวเองเป็นตัวแม่ตั้งแต่สมัยเรียน แค่เนี้ยก็ทำให้ผู้หญิงทุกๆคนเนี่ยเกลียดกันแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าทำไมพวกผู้ชายเนี่ย ถึงชอบยายปีนะ
ผู้ชายก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีเหตุผลในการชอบปีก็ได้นะครับ
แต่บางทีคุณกรณ์ก็อาจจะต้องใช้เหตุผลบ้างนะคะ แล้วคุณกรณ์ก็จะรู้ค่ะว่ายายปีเนี่ยมันเป็นนางมารร้าย ภาพสวยงามที่ใครๆเห็นเนี่ยมันก็เป็นแค่เปลือกนอก ปูเป้ว่า คุณกรณ์อย่าไปเสียเวลากับนางเลยนะคะ จริงๆเนี่ย มีแค่ปูเป้เท่านั้นนะคะ ที่จริงใจกับคุณกรณ์ โอ๊ยเจ็บค่ะ
ขอโทษนะครับ แต่อย่าแตะต้องตัวผมอีก ถ้าผมไม่อนุญาต
เล่นผิดคนแล้วค่ะคุณกรณ์ ฉันจะทำให้คุณชอบฉัน และฉันก็จะเขี่ยคุณทิ้งทันที
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ แม้